ตระกูล P-mount นี่ก็คือ เอาหัวเข็มนะครับติดกับ
ครับ
head shell
Head shell
fix
fix ไปในนั้นเลย
ตำแหน่งมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ
ใช่ครับ
set overhang เนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปกังวล
ไม่ต้อง เราเคยฟังเสียง ธรรมชาติยังไงเสียงอันนี้จะถ่ายทอดออกมาให้ได้แบบนั้นเลย
ครับ
สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยครับ
สำหรับคนที่เล่นแผ่นเสียงนะครับหรือว่าใช้งานเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะคิดว่าน่าจะรู้จักชื่อเสียงของหัวเข็มนะครับ Ortofon เป็นอย่างดีนะฮะ Ortofon นั้นเป็นแบรนด์ชั้นนำ ที่เป็นผู้ผลิตหัวเข็มมาอย่างช้านานนะครับเรียกว่าเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะครับนอกจากการผลิตหัวเข็มแล้วนะฮะ Ortofon ยังคำนึงถึงเรื่องของการใช้งานนะฮะมีการพัฒนานะครับให้การใช้งานหัวเข็มนะมีความสะดวกนะครับแล้วก็ให้ความเที่ยงตรงแม่นยำในการใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีนะครับก็มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมานำเสนอให้กับ ผู้ใช้นะครับคนที่รักแผ่นเสียงรักเครื่องเล่นแผ่นเสียงอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมปริศนากัญจานะครับบรรณาธิการของ Audiophile Videophile นะฮะอยู่ที่ โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขา CDC นะฮะจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับคุณชูชัยพัฒนาบดีนะครับผู้จัดการโชว์รูมเกี่ยวกับเรื่องราวของหัวเข็ม Ortofon นะครับรุ่น P-Mount นะครับทั้งในตระกูลของ 2M Series แล้วก็ในตระกูลของ Concorde Series นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบกับคุณชูชัยกันครับสวัสดีครับคุณชูชัยครับผม
ครับสวัสดีครับคุณปริศนะกัญจาครับผม
พูดถึง Ortofon นี่นะ
ครับ ครับผมก็เราแนะนำตัวใหม่เลยใช่ครับผม
ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับ ดังมากนะโดยเฉพาะตระกูลอย่าง SPU ก็เป็นคลาสสิกนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีหัวเข็มให้เราเลือกใช้มากมายนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงกังวล
ฮะ ครับ ครับ SPU นี่สมัยที่ทำมาเป็นแพ็กเกจเลยช่วงนั้นเป็นที่ครบรอบปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ 2M นะครับผลิตขึ้นมาแล้วก็จะมีเป็นพร้อมกับ
2M
Pre-mount เลย
เราจะรู้จักกันดีเนาะไอ้ที่หัวเข็มเดิมๆนะมันติดอยู่เราเรียกว่า
ฮะ
head shell
ครับ
ถ้าเป็นเดี่ยวๆก็คือหัวเข็มคาร์ทริด
เป็นหัวเข็มจะแยกกันในส่วนนั้นจะแยกกันครับผม
นะ แยกกันนะครับส่วนแต่ว่า P-mount นี่คืออะไรครับ
เป็นตัวหัวเข็มและตัว head shell นี่ติดกันมาเลย
มาจากโรงงานเลย
จากโรงงานเลยผลิตมาใน
เหตุผลที่เขาติด มาเป็นเพราะอะไร
ให้นักเล่นได้สะดวกในส่วนนี้แล้วก็ความแม่นยำของเข็มที่ลงไปในร่องแผ่นเสียงอันนี้มันจะมาตรฐานเลยจากโรงงานในส่วนนี้
อืม ครับผม คือปกติเนี่ยนะถ้าเป็นคนเล่นทั่วๆไปอะนะมันจะมีปัญหาเยอะนะถ้าเรา
ครับ
set up หัวเข็มไม่เก่งนะ
ใช่ใช่ครับ
เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วย set up นะเพราะว่าจะต้องเอาหัวเข็มไปติดกับ
ใช่ ใช่
head shell
ใช่
พอติดกับ head shell เสร็จนะมันจะมีการตั้ง
มีสายด้วยมีสายต้องต่อเชื่อมสายด้วยในส่วนนี้ครับผม
เออ ต้องต่อแล้วก็ต้องตั้ง overhang อะไร
ใช่หลายๆอย่าง
มากมายไปหมดนะฮะแต่ว่าตระกูล
ครับ
P mount นี่ก็คือ เอาหัวเข็มนะครับติดกับ
ครับ
head shell
head shell
fix
fix ไปในนั้นเลย
ตำแหน่งมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ
ใช่ครับครับ
set overhang เนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปกังวล
ไม่ต้อง
เอาใส่ไปที่ tone arm ใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งน้ำหนักหัวเข็มอย่างเดียวก็จบ
ครับ
แล้วก็จะ fix ตลอด
fix
งั้นย้อนถามไปถึงในตระกูลของตัว Concorde ก่อนอ่ะเน้นไปที่ Concorde นะฮะ
ครับ
Concorde เดิมนะครับเป็นหัวเข็มที่
ฮะ
ใช้งานวัตถุประสงค์หลักคืออะไรครับ
จริงๆ Concorde เนี่ยสมัยก่อนที่
อืม
มีทั้งที่เป็นดีเจสมัยก่อนใช้พอเปลี่ยนเฉพาะ
อืม อ๋อเหรอครับ
ปลายอย่างเดียวก็ได้
เอาเปลี่ยนยาปลาอย่างเดียวครับผม
เปลี่ยนแต่ปลายอย่างเดียวได้ตอนนี้คือทำมาเป็นพร้อมกับตัวหัวเลยในส่วนนี้ครับผม
อ๋อ ในที่ผ่านๆมาก็คือ Concorde ก็คือจะเป็นหัวเข็มดีเจ
ดีเจด้วยครับผมแล้วก็มาปัจจุบันนี้ทำมาพัฒนาใช้กับ
นะครับ
ฟัง
เป็นฟังเพลง
เพลงในบ้าน
ก็คือมันก็จะใช้ชื่อว่าเป็นอะไรนะ Concorde Music
music
นะครับสำหรับฟังเพลงทั่วไปคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตหัวเข็มโทษนะฮะ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวหัวเข็มซีรีส์ Concorde เนี่ยรูปร่างจะเหมือนเครื่องบิน Concorde
ใช่ครับจะเป็น
อะไรเครื่องบิน
ตัวโค้ง
เร็ว
หัวจะ
เหนือกว่าเสียง
ครับ
Concorde เนี่ย P mount จุดเด่นก็คือว่าจะถูก fix มานะครับทั้งหมดเลยตั้งแต่หัวเข็มแล้วก็ตัวเป็นเขาเรียกอะไรเป็นจุดเชื่อมต่อกับ
ครับ
tone arm เพราะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการขยับนะครับ
ตัวเชื่อมต่อครับ
มันก็ทุกอย่าง
ครับ
จะคงที่อย่างแม่นยำเปลี่ยน head shell ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมี arm ที่เปลี่ยน head shell ล็อก
ส่วน 2M P mount จะต่างกันตรงไหนครับ มันจะมีพวกสายเราจะเห็น
มีสายที่ต่อเชื่อมต่อจากเข็มระหว่างใช่ครับผม
ก็คือ เรายังเล่นได้พูดง่ายๆว่าอย่าง Concorde เนี่ยถูก fix มาเรียบร้อย
ครับ อันนี้คือ fix มาเลย fix มาเรียบร้อยเลยครับผม
ทุกอย่างอยู่ข้างในทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดนิดนึงนะครับโอเคว่าเรื่องของการตั้ง
ใช่ใช่
overhang อะไรเราไม่ไปยุ่งละเพราะถูก
ไม่ยุ่ง
fix มาจากโรงงาน
ครับ
แต่ว่ามันจะถ้าจะสังเกตใกล้ๆจะเห็นตัวสาย head shell อยู่
ครับ
เราสามารถจะเปลี่ยนสาย head shell ที่มีคุณภาพ
up ใช่ที่คุณภาพที่ได้
อัปเกรดดู ตรงนั้นมากขึ้นนะฮะพูดง่ายอัปเกรดคุณภาพเสียงมากขึ้น
ครับผม
ทีนี้ในตระกูลของตัว Concorde กับตัว 2M เนี่ยจะมีรุ่นอะไรบ้างครับ
แต่มีตั้งแต่ 2M 2M Red
2M Red เนาะ
2M
2M Blue
Blue แล้วก็ Bronze แล้วก็ Black
2M Bronze แล้วก็ Black นะฮะแล้วก็ตัว
ครับผมฮะ
2M LVB
LVB ครับผม
LVB ก็คือ Ludwig von Beethoven ครบรอบ 250 ปีของเบโธเฟนนั่นเองใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละซีรีส์ก็จะมี
ขึ้นมาอีกนิดนึง ครบรอบของเขาใช่ ซีรีส์ครับผม
5 รุ่นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ให้เสียงแตกต่าง จริงแล้วเนี่ย 2M Red เนี่ยตั้งแต่ผลิตมาครั้งแรกเลยเนี่ยทางของ
สไตล์เสียงต่างยังไง ครับ
Ortofon เนี่ยที่นักเล่นทางต่างประเทศเขาวิจารณ์มาเนี่ยได้
ครับ
ได้อันดับหนึ่งเลยนะ
อืมครับผม
เทปเดียวขนาดเป็นรุ่นเล็กของสุดของเขาเนี่ยในส่วนนี้ครับผมครับ
ของเขาใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยจะสังเกตว่า สไตล์เสียงของ 2M
ครับ
กับสไตล์เสียงของ Concorde ต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเราเปรียบลำโพงอ่ะ
ครับ
ตระกูล 2M อ่ะจะเห็นโครงของตัวที่เป็นหัวเข็มอะเนาะ
ครับ
มันจะมีตัว body ใหญ่กว่าอวบกว่าเพราะฉะนั้นนะเสียงมันก็จะมีความเข้มข้นนะความอิ่มอะไรมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็น Concorde อาจจะเรียวๆเสียงมันก็จะไปทางสไตล์ที่แบบกระชับ
ครับ
สดใสสนุกสนานนะ
คือ Concorde เนี่ยด้านในภายในเขาเนี่ยไม่ได้มีครับผม
อือฮึ สายที่เป็น Head Shell แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ในใช้แบบนี้คือจะให้ถ้ามีสายในส่วนนี้ผมว่าในลักษณะที่ว่า น้ำเสียงเนี่ยจะแตกต่างกัน
ครับ อืมครับผม
ค่อนข้างจะชัดเจนในส่วนนี้ด้วยครับผมอยู่ที่ลูกค้าชอบในแนวเสียงแบบไหนมากกว่า
ครับ แล้วก็ ครับ และเห็นคุณชูชัยบอกว่าความต่างของเสียงของแต่ละรุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ตัว Red Blue
ครับ
Bronze Black หรือว่า LVB นะ
ครับ
มันอยู่ที่คอยใช่ไหมครับ
อยู่ที่ ลักษณะง่ายๆก็เหมือนว่าถ้า คนที่เป็นนักร้องก็จะรู้ว่าไมโครโฟนเนี่ย
อือฮึ ครับอ๋อ
มันมีตั้งแต่ระดับไหนระดับไหน
อืมครับครับเข้าใจ
เข็มแผ่นเสียงก็เหมือนกัน
ครับอือฮึ
อยู่ที่การพันคอยของขดลวดในส่วนนี้ว่า
อืม
จะให้ความละเอียดความมีน้ำมีนวลมีเนื้อเสียงขนาดไหนก็อยู่ที่คอยตัวนี้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นนะคุณภาพเสียง
คุณภาพเสียงครับผม
ของแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะต่างอยู่ที่คอย
ใช่ ที่คอยด้วยครับ
ที่คอยของตัวแต่ละรุ่นไปฮะรุ่นสูงก็อาจจะใช้วัสดุไอ้อะไรนะ
แต่รุ่นครับผม
เส้นลวด
เสียงใช่ซึ่งแตกต่างออกไปในส่วนนี้
อ่า ที่ดีกว่าคุณภาพสูงกว่าอะไรตรงนี้ไปใช่ไหมครับผมนั่นก็คือทำให้มันมีความแตกต่างกันนะครับผมผมเข้าใจแล้วแหละว่าคือผมว่าหัวเข็มแบบเนี้ยเหมาะสำหรับผมคือผมเล่นเล่นแผ่นเสียง
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับ ฮะ ครับ ฮะฮะ
อยู่ใช่ไหมฮะแล้วผมก็จะมีปัญหาว่าโอ้เวลา
ครับ
จะติดหัวเข็มแต่ละครั้งเนี่ยนะคือ พอเราใส่เอาหัวเข็มนะยึดกับ head shell แล้วใช่ไหม
ครับ
ยึดน็อตข้างบนแล้วเนี่ยแล้ว ขันเข้ากับ tone arm เสร็จเนี่ยแล้วพอเวลาจะวางหัวเข็มเนี่ยโอเคชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยนะแต่บางทีอ่ะ
อ่า
การปรับ overhang อ่ะมันยาก
ครับ
นะฮะถ้าเราแบบไม่ได้ชำนาญจริงๆเพราะหนึ่งมันจะต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือนะเอามาวางทาบแล้วก็ดูว่าโอ้โห
ถูกครับ ครับ มันจะเอียงไหมจะใช่ครับเพราะว่าร่องของในแผ่นเสียงเนี่ยมันจะเล็กมาก
มันจะลงเออมันจะลงร่องยังไง มันเล็กมากใช่ครับ
ส่วนมากจะมีแว่นขยายดูส่วนนั้นใช่ไหม <laughs> แว่นขยายดูว่าร่องเนี่ย
เออต้องเอาให้ได้ แล้วสายตาเราก็เริ่มไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
สายตาสั้นอะไรเงี้ยมันโอ้โหการที่จะเล็งมันยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ใช่ ครับ ใช่ ใช่
การที่ Ortofon นะครับ
ครับ
ออก ซีรีส์ที่เป็น P mount นะครับคือซีรีส์เดิม
ครับ
2M ก็ยังมีอยู่ แล้วก็เพิ่มซีรีส์
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
2M ที่เป็น P mount หรือว่า Concorde ที่เป็น P mount มามันช่วยนะครับช่วยแบบคนที่แบบต้องการ
ครับ ใช่ง่ายขึ้น
คุณภาพเออต้องการคุณภาพ
ใช่ง่ายขึ้น ครับ
สูงสุดนะครับ
ครับ
ในการใช้งานที่ง่ายขึ้นมันเหมาะจริงๆนะครับแล้วก็
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น ครับ เพราะว่าไม่ต้องยุ่งยากในส่วนนี้เนี่ยซื้อไปสามารถที่เปลี่ยนได้เลยแล้วก็ดูสเปคของเขาว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็มาตั้งเวทเท่านั้นด้านหลังเท่านั้นเองครับผม
อืม ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาก็ไม่ได้สูง
ไม่สูงไม่สูงครับผม
ขึ้นไปเลยมันก็เหมือนว่าเราซื้อ Head Shell มาเพิ่มแต่ว่า Head Shell เขาอะติดมาให้จากโรงงานด้วยคุณภาพของ
คุณ
Ortofon จริงๆตระกูล
ใช่
2M นี่ถือว่าเป็นหัวเข็ม MM ที่ขายดีมากใช่ไหมครับ
ขายดีขายดีมากครับ
ครับอืม
ลูกค้า ที่เริ่มจะมาเล่น
เล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเล่นแผ่นเสียงครับมาที่ตระกูล 2M นี้ก่อนใช่ไหม
แผ่นเสียง ก็จะมา ลักษณะใช้ 2M ก่อนใช่ครับ
ตามประสบการณ์เนาะ
ตามประสบการณ์ครับ
เริ่มต้นเราก็ใช้ 2M Red ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ขยับขึ้น
ใช่ ใช่
คือ Ortofon เนี่ยไม่ทำให้ใครผิดหวังแล้ว
ใช่
แน่นอนนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียง
เราเคยฟังเสียง ธรรมชาติยังไงเสียงอันนี้จะถ่ายทอดออกมาให้ได้แบบนั้นเลย
ครับ คืออยู่กันมานานเป็นร้อยๆปีเนี่ยเรื่องพวกนี้
ถูก
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับไม่ห่วงครับ
นะครับผม อยู่ที่ว่าชอบใจแบบไหน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหัวเข็มของ Ortofon เนี่ยเข้าได้กับ Turntable ทุกยี่ห้อสังเกตดูพวกแบรนด์สารพัดแบรนด์อะ
อ่า
รุ่นคลาสสิกหน่อยก็จะใช้เป็น SPU พวกตระกูลพวกวินเทจหน่อยใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ฮะคือ SPU นี่จะจำกัดนิดหนึ่งว่าในกรณีเพราะว่าหัวเขาค่อนข้างจะหนัก
อืม ครับ หนักมันก็ต้อง
นี่ว่า weight เราต้อง
tone arm ไม่ใช่
tone arm และตัว weight น้ำหนักตัวน้ำหนักต้องพอด้วยอาจจะไปเสริมตัวหลัง
มันจะต้องป้องพอดูด้วยใช่ ใช่มันก็เสริมให้แต่ถ้าสำหรับเราทั่วๆไปที่เราฟังเพลง
ในส่วน หลัง
เพราะๆสบาย
ครับ
2M ก็คือเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับเราหรือว่าถ้าใครที่ชอบฟังเพลงที่มันมีแนวที่มันเป็น modern
ครับ
pop dance สไตล์แบบนั้นก็
อ่า
Concorde ก็จะเหมาะกัน
Concorde ครับอันนี้
นะเราสามารถมาทดลอง มาดูเรียกว่า
ครับ
มาดูหัวเข็มได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็เรียนเชิญนะครับทุกสาขานะครับของ
อือฮึ ครับ
บริษัท KS นะครับผมก็จะมีที่สำนักงานใหญ่นะครับที่รัชดานะครับแล้วก็ที่
อือฮึ ครับ อือฮึ
Fortune ชั้น 3นะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ที่ CDC
ครับผม
นะครับเรียนเชิญนะครับลองมาแต่ว่าโทรแจ้งล่วงหน้านิดนึงว่าจะมาลองฟัง
ดู
นะฮะผมจะได้ครับ
ปกติหัวเข็มเขาให้ มีให้ลองฟังกันไหมครับ
ก็มีเป็นบางรุ่นที่เราติดตั้งอยู่
บางรุ่น อ๋อติดไว้สำหรับกับ
ครับผมครับผม
turntable อยู่แล้วใช่ไหมครับผม
ครับผมฮะ คือให้ฟังเป็น guideline ว่าแนวของเสียงของ
เป็นการลายใช่ครับ
Ortofon รุ่น 2M เป็นยังไงนะ
ตระกูล 2M เป็นยังไงนะแล้ว
2M เป็นยังไงแล้ว Concorde เป็นยังไงครับผม
ก็มันก็จะขยับไปตามที่สูงกว่าแล้วก็เราก็พอจะนึกออกได้ว่า
ขยับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
รุ่นสูงกว่าจะได้อะไรที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าทางเซลล์แต่ละสาขาไม่ให้
อือฮึ ครับ
ท่านนักเล่นหลงทางในเรื่องการหาเข็มในส่วนนี้แน่นอนเพราะว่าครับผมเรามี
อ่า ครับครับ ใช่ครับอืม
ช่างเทคนิคของเรา
ครับ
นะครับเป็นคนเก่งคนหนึ่งก็คอยจะแนะนำอยู่กันตลอดนะครับ
อืม คุณผู้ชมครับนะฮะต่อไปนี้นะครับไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะว่าเล่นเครื่องเล่นเล่นแผ่นเสียงเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วนะครับจะมาต้องมาปวดหัวกับการ set up นะ
ครับ
ขอแค่มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ
ครับ
สักตัวก็พอนะฮะแล้วเราก็
สักตัวใช่ ใช่
ซื้อตัวตระกูล 2M หรือว่า Concorde ที่เป็น P-mount ไป
ที่มาครับ
นะฮะใส่ขันกับ tone arm ที่สามารถเปลี่ยน
ใช่
Head Shell ได้
เปลี่ยนได้เลยใช่ครับในส่วน
แล้วก็ชั่งน้ำหนักแค่นั้นจบครับผมนะฮะ
ครับ ครับ
ได้คุณภาพเต็มๆเลยนะ
ใช่
<laughs> ไม่ต้องมาห่วงว่ามันจะเคลื่อน เพราะว่าโดยเฉพาะไอ้ตัวน็อตพวกนี้นะโอ้ยทำเองนี่มันแบบ
มันจะคือครับ ถูกต้อง <laughs> เพราะมันตัวเล็กตัวเล็กมาก
โอ้โห บอกเลยครับถ้าใครไม่เคย
ครับ
ทำเองมาก่อนเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่มันพิถีพิถันแค่ไหนนะครับอ๋อ
ครับ ใช่ แล้วก็มีตำแหน่งที่จะต้องตั้งตำแหน่งให้ตรงด้วยในส่วนนี้ครับให้ได้ในส่วนจุดแบ่งของ
ใช่โอ้ มีแหวนรองมีอะไรโอ้ปวดหัวนะครับวันนี้นะครับ
ใช่ ครับ
ขจัดปัญหาเหล่านี้ได้นะครับด้วย
ครับ
Ortofon 2M P Mount แล้วก็ Concorde P Mount
พี่เมาแล้วก็ของขอดพี่เมานะครับ
นะครับผมนะโอเคก็มาทดลองฟังกันได้นะครับที่ทาง
ครับ ครับ
KS Home Entertainment Plus นะครับทั้งที่สำนักงานใหญ่รัชดานะครับ
ครับผม ครับ
CDC หรือว่า Blue Meter
บูมิเตอร์ครับ
ที่ Fortune ชั้น 3 นะครับผมขอบคุณคุณชูชัยมากครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟอร์จูนชั้น 3 ครับผม ครับข อบคุณครับคุณ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม